ก่อนอื่นเลยขอสวัสดีหลานๆของน้าทุกๆคนเลยนะจ๊ะ อยู่กับน้าอ๊อดวิเคราะห์บอลเต็งเหมือนเช่นเคยนะจ๊ะ ก่อนจะไปวิเคราะห์บอลน้าขอฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้กับน้าคนนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้ากันหน่อยนะจ๊ะ ไปดูผลการวิเคราะห์คู่เมื่อคืน คู่ระหว่างเบอร์ลี่พบกับลูตันทาวน์ในศึกอังกฤษพรีเมียร์ลีก ผลออกมาเสมอกันไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ก็บอกแล้วว่าคู่นี้เป็นหมูกัดกัน แต่ก็ชื่นใจนะจ๊ะ และสำหรับใครที่อยู่ฝั่งทีมเยือนอย่างลูตันทาวน์เหมือนกันกับน้าก็หวานเจี๊ยบกันไปนะจ๊ะ ลูตันทาวน์ช่วงนี้ต้องยอมเขาจริงๆ เราไปลุยกันต่อคืนนี้กันดีกว่าจ้ะ สำหรับทีเด็ดบอลเต็งประจำวันที่ สิบสาม มกราคม ที่น้าหยิบมาในวันนี้ อยู่กันที่ศึกอังกฤษพรีเมียร์ลีก วันนี้อยู่กันที่คู่ระหว่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ คู่นี้เตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาของบ้านเรา สำหรับราคาต่อรองต่ำสุดของคู่นี้อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า หรือครึ่งลูก และราคาต่อรองสูงสุดอยู่ที่ หนึ่ง หรือ หนึ่ง ลูก คู่นี้ราคาเปิดมาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นฝ่ายต่อหนึ่งหรือ หนึ่ง ลูก หมายความว่าถ้าเอ็งอยู่ฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องเอาชนะ สอง ลูกขึ้นไป เอ็งถึงจะได้กินเต็มไปนะจ๊ะ แต่ถ้าผลออกมาเสมอกันหรือแพ้ก็จะเสียเต็มนั่นเองนะจ๊ะ คู่นี้สำหรับราคาต่อรองหนึ่งหรือหนึ่งลูกน้ามองว่าราคาเปิดมาตรงนี้ถือเป็นเรื่องปกติมากๆสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับ เจ้าบ้านนิวคาสเซิลแล้วนะจ๊ะ ว่าจะหวั่นไหวกับราคาต่อรองตรงนี้หรือไม่ เราไปดูค่าน้ำกันดีกว่าจ้ะ ค่าน้ำจ่ายให้กับนิวคาสเซิลจ่ายที่ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง และค่าน้ำจ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้จ่ายที่ สองจุดหนึ่งสอง ค่าน้ำฝั่งเจ้าบ้านบงบอกว่าเจ้าบ้านในนัดนี้ดูมีความได้เปรียบเรื่องราคาต่อรองอยู่พอสมควร อาจจะเป็นเพราะราคาต่อรองที่ดูเหมือนจะแพงไป เพราะว่าอันดับของนิวคาสเซิลเองก็อยู่ระดับหัวหัวของตารางในตอนนี้ด้วยนะจ๊ะ ในขณะที่ค่าน้ำฝั่งทีมเยือนล้นๆออกมาแบบนี้ ถ้าเป็นน้าน้าจะมองฝั่งเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลรอไว้ก่อนนะจ๊ะ ต่อไปเราไปดูโอกาสแพ้ชนะกันจ้ะ อัตราเจ้าบ้านชนะมี สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอัตราทีมเยือนชนะมี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และอัตราผลออกมาเสมอกันมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราออกมาตรงนี้สวนทางกับค่าน้ำที่จ่ายให้กับทั้งสองทีม ซึ่งถ้ามองเรื่องผลแพ้ชนะน้ามองว่าทีมเยือนถ้าชนะก็คงจะชนะไม่ขาด แต่ว่าผลออกมาเสมอกัน มีความเป็นไปได้สูงมากกว่านั่นเองนะจ๊ะ สำหรับแนวทางการใช้เทคนิคของน้าให้ดูแค่ราคาเสมอเอามาเปรียบเทียบเท่านั้นนะจ๊ะ ที่ราคาต่อรองหนึ่งหรือหนึ่งลูกเทียบกับราคาเสมอควรอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ถึง สี่จุดสามห้า และสำหรับคู่นี้ที่ราคาต่อรองของฝั่งทีมเยือนคือหนึ่งหรือหนึ่งลูก ตรงที่ราคาเสมอนั้นอยู่ที่ สามจุ จุดเก้าสี่ เท่ากับว่าไม่เข้าตามเทคนิคที่น้าได้แนะนำไป ฉะนั้นน้าขอเชียร์ทีมรองอย่างสาลิกาดงนิวคาสเซิลนะจ๊ะ น้าอ๊อดรับประกันเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน และสามารถแอดมาที่ไลน์ แอท โอ ดี ดี แปด แปด มีแอดนำหน้าด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า กราบสวัสดีงามงามจ้ะ